ยกเลยลูกยกเลยครับยกน้ำเลยครับ นั่งตัวตรงเลยครับนั่งตัวตรงเลยครับ ยกน้ำสูงตัวตรงเลยครับสาธุครับเก่งมากลูกเก่งมากครับ ชุดเหลืองเก่งมากเลยลูกเก่งเก่งนะครับ
พักขาพักขาครับ เอาท่านพักขานะครับ
ยกน้ำเลยแม่ สองบ้านเลยหน้าหน่อย
ทางนี้งดการถ่ายรูปเด็ดขาดเลยนะครับงดเลยงดเลย
เดี๋ยวออกเลยครับออกเลยออกเลยน้ำวางไว้นะแล้วออกเลย น้ำวางออกครับก่อน
ออกแล้วครับออกแล้วครับ
ครับครับเดี๋ยวครับขออนุญาต
พอโอเคครับครับขอบคุณมาก พักนะครับพัก สัก10-20 นาที
เดี๋ยวมารับต่อครับท่านครับกลับก่อนเลยครับ
เอาสวัสดีครับ
บ้านน้ำ
บรรยากาศนะครับ พักเท้านะฮะ พักเท้าเช้านี้นะครับบรรยากาศพักเท้าเช้านี้นะฮะบรรยากาศโดยรอบนะครับ ก็ไลฟ์สดอยู่นะฝากพี่ฝากน้องหน่อยคุยทักทายได้นะครับ อันนี้ก็น้องไมค์ชิกกี้นะครับ น้องไมค์ชิกกี้ <laughs> ครับรถหล่อๆด่านขุนทดนะครับ เจอที่ไหนเจาะลมได้ที่นั่นเลยครับ ปล่อยลมเจาะถุงเลยนะครับ สรุปยังไงเหินกลับตอนเย็น เอ้ยมันต้องตอนเย็นเปล่า รอไม่หยุดจริงๆคนนี้หยุดไม่อยู่ ตามมาจากห้วยบงนะครับได้ข่าวว่าจะตามถึงนครพนม
เดี๋ยวรอดูอีกทีครับพี่
โอเคโอเค สาธุอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะฮะสาธุครับ แฟนเพจแฟนข่าวทั่วไทยนิวนะครับบรรยากาศเฟซบุ๊กไลฟ์สดๆนะครับไลฟ์กันสดๆ